อ่ะนอตอล่าสุดเลยเมื่อคืนตีสองกว่าๆไหม
ครับผม ใช
ที่มีการแช่ร์เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ เพิ่งเห็นข่าวค่ะ ก็เลยอยากแชร์ข่าวเฉยๆค่ะอืม
เออ เออแล้วคือยังไงมันมีแบบว่าไข่ปลาจุดๆ
จงเติมคำในช่องว่าง
ๆเออ
เราเรียนภาษาไทยมา
เออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีถึงอยากจะแชร์ข่าวนี้
อืม น่าสนใจดีค่ะเออ
เออ
น่าสนใจเราก็อยากเจอแค่นั้นเลย
เอออันอันนี้คือฝากบอกไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฝากบอก
คืออยากอยากเจอเลย
อยากเจอค่ะ
เออ
อยากเจอหน้าหนูยังไม่เคยเจอแบบตัวเป็นๆ
เออเรารู้สึกไงบ้างกับคำที่พี่เขาพูดในในรายการว่าเหมือนแบบว่าการที่เราวิจารณ์มันเป็นเหมือนแบบมันเป็น part เก่าของนางงามไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นความคิดของเขาอะค่ะมันก็ทุกคนก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เราก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม อืม อืมแล้วหลังจากที่เราให้คำแนะนำน้องไป feedback เราเป็นไงบ้างมันเหมือนมันมีทั้งมีดีแล้วก็ลบมาด้วยเยอะแยะมากเลย
อืม ครับ ใช่ ก็ ก็คนเหมือนแฟนนางงามก็ถามอะค่ะว่าแบบเอออยากให้น้องแบบปรับอะไรแบบ
อืมอืม
นี่รีวิวน้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เราก็บอกไปตามที่เราที่เราเห็น เพราะว่าเราก็แค่รู้สึกว่าเออน้องอะ
อืม
perfect มากแล้ว
อืม
ในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นตอบคำถามเรื่องเดินอะไรอย่างเงี้ย inner คือเราแค่อยากให้น้องพัฒนาไปมากกว่าเดิมอีกแค่นั้นเองอืม
อืม อืม อืมหลายคนบอกว่าการที่เราออกมาวิจารณ์อะเป็นเพราะว่าคนที่เราเชียร์มันไม่ได้มงไง
หนูเชียร์ใคร
เขาบอกว่าเราเชียร์นาทาเลีย
เชื่อไหม หนูเพิ่งมาดูนางงาม
เออ
หนูเพิ่งรู้วันนั้นเลยวัน
<laughs>
prelim ว่ามีใครบ้าง
เออ
แล้วหนูรู้สึกว่าเออ
เออ
นาทาเลียเขามีอะไรบางอย่างนะ ที่เดินออกมาแล้วมันมีความดึงดูดเรา แค่นั้นเลย
อืม เออก็คือเราไม่ได้ว่าเราชอบหรือว่าเชียร์น้องเป็นการส่วนตัวหรือรู้จักกับน้องเลย
อืม ไม่ ไม่รู้จักน้องเลย
อืม
อืม
เรารู้สึกไงบ้างตาลแบบว่าเวลาที่เวลาเทศกาลนางงามเนาะเวลาเราออกมาวิเคราะห์อะไรแต่ละทีมันกลายเป็นแบบฉันพูดอะไรไม่ได้เลยนิดนึงก็กลายเป็น
ครับ
drama อย่างเงี้ย
ก็ ก็ได้เรียนรู้ค่ะว่าอะไรที่
อืม
ที่ต่อไปเราควรทำตัวยังไง หรือว่าควรพูดแบบไหน
อืม
หรือว่าอาจจะแบบตัดสินใจอะไรบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมแต่ทีเนี้ยมันไม่จบแค่นั้นเหมือนแฟนนางงามบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์มีบางคนไปตั้งเป็นกระทู้เลยในกลุ่มนางงามบอกว่าทำไมเราเตือนคนอื่นได้แต่พอเวลาคนอื่นเตือนเราเรากลับไม่ฟัง
อืม เตือนอะไรอะคะ
ในเรื่องของการแบบคำวิจารณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยการการวิเคราะห์หรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
หนูก็รับฟังหมดนะ หนูก็รับฟังหมดไม่ว่าใครจะแบบแนะนำอะไรมาหรือ หรือตักเตือนอะไรมาหนูก็รับฟังหมด
อืม
แต่ว่าอะไรที่มันไม่เป็นจริง
อืม
หนูก็ปล่อยผ่านค่ะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องฟังทุกความเห็นขนาดนั้น
อืม
เราแค่เลือกที่จะรับอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราแค่นั้นก็พอค่ะ
อืมกับคำตอบของน้องที่น้องได้มีการเหมือนว่าพอเห็นคอมเมนต์เราแหละแล้วน้องก็บอกว่าเออจะเอานำไปปรับปรุงอันเนี้ยส่วนตัวเรารู้สึกยังไงมั่ง
อืม ค่ะ อ้าว ใคร
น้องโอปอบอกว่าเดี๋ยวจะเออน้องจะเอาไปปรับปรุงจะออกกำลังกายอะไรเงี้ยจะทำตามคำแนะนำที่พี่บอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ขอบคุณมากที่ ที่ ที่ได้ อ่า รับความคิดเห็นของเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็เป็นกำลังใจให้น้อง
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งปีนี้หนูก็ตั้งใจที่จะไปเม็กซิโกด้วย เพื่อที่จะแบบไปเชียร์สายสะพายไทยแลนด์ของเราด้วยค่ะ
เออ อืม
เพราะว่าเราก็อยากเป็นเหมือนแฟนนางงามอย่างหนึ่งเนาะ ที่ได้ได้ไปเชียร์
อืม
ได้ไปติดตามจริงๆอะไรอย่างงี้อื
อืม เรา ท้อไหมตาลแบบว่ากลายเป็นแบบต่อไปนี้ฉันจะกล้าดูนางงามไหมหรือจะกล้าพูดไหมคือนิดนึงมันก็กลายเป็นดราม่าแล้ว
อ่าจริงๆหนูก็หนูก็ปกติค่ะแค่อาจจะดูน้อยลงทุกวันนี้เพราะว่าทำงานเยอะด้วยค่ะก็เลยไม่ได้มีเวลามานั่งโฟกัสตรงนี้อะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราเพราะว่าเราก็ยังมีงานมีการที่ต้องทำเนาะ
อ่า
เราไม่ได้ว่างขนาดนั้นที่จะต้องมาแบบ
เออ
รู้ทุกอย่างของนางงามในขนาดนั้นก็วอนนะคะแฟนนางงามถ้าไม่อยากให้หนูโดนด่าก็ต้องถามเยอะ
อืม เออ
อืม
ตาลถามนิดนึงสำหรับตาลน่ะเสน่ห์ของ เอ็ม ยู อ่ะมันคืออะไร เพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่เวลามีมีเทศกาล
เสน่ห์เหรอ
เอ็ม ยู เนี่ยตาลก็จะชอบแบบเหมือนอ้อยเฮ้ยคนนี้สวยคนนี้สวยอะไรอย่างเงี้ย
หนูรู้สึกว่าเสน่ห์ของ เอ็ม ยู เนี่ยมันคือความเป็นตัวเองของนางงามค่ะความที่แบบเขา
อืม
represent ตัวเองออกมายังไงให้เรารู้สึกว่าเขาจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยได้หรือเป็นตัวแทนของของผู้หญิงหรือของใครหลายๆคน
อืม อืม
ที่จะเอาเขาเป็น role model ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรามีความรู้สึกอย่างนั้นมากกว่าอืม
อืมสำหรับเราอย่างที่เราได้วิเคราะห์น้องไป คืออันนี้เราเรามองจากในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เนาะเราให้คำแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
เออ อันนี้เราได้มีการที่แบบว่าจะมีการทักน้องไปหาหลังบ้านไหมเพราะหลายคนต้องบอกว่าทำไมวันที่เรามาไลฟ์ทำไมเราไม่ทักไปหาทางทีมหลังบ้านแล้วแบบให้คำแนะนำอะไรเงี้ยทำไมต้องมาไลฟ์และแนะนำ
เราไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวขนาดนั้นค่ะแล้วก็ตอนที่น้องมงเนี่ยเราก็ทำการทำการแสดงความยินดีไปแล้วแล้วก็บอกน้องไปแล้วด้วยว่าเออถ้ามีอะไรให้ให้พี่ช่วยอ่ะก็บอกได้ยินดีเป็นกำลังใจให้ในทุกๆอย่างอืม
อืม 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 อืมในฐานะรุ่นพี่แล้วก็เป็นสายสะพายไทยแลนด์ที่ไปมาแล้ว เรามองว่าน้องเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนตาล
โอ้เอาจริงๆนะคะหนูว่าการที่ทุกคนที่ได้มาเป็นตัวแทนไทยแลนด์ตรงเนี้ยเขาก็ต้องหวังถึงมงอยู่แล้วถ้าไม่หวังถึงมงเขาคงไม่มาประกวดหรอกค่ะ
อืม อืม อืม
เราก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจมากกว่าคือติติได้แต่ติให้มันแบบก่อเกิดประโยชน์ไม่ใช่ว่าติแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาค่ะ
อืม อืม
อืมก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกำลังใจช่วยส่งกำลังใจให้ให้สายสัมพันธ์ไทยแลนด์ดีกว่าอืม
อืม มีโอกาสที่จะได้เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมที่ว่าเราจะไปเชียร์น้องที่นู่น
ก็คิดว่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีถ้ามีสปอนเซอร์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอ่า
เอออ่ะให้กำลังใจฝากให้กำลังใจน้องหน่อย
ก็ตาลขอเป็นตัวแทน ตาลขอเป็นตัวแทนของแฟนนางงามทุกคนแล้วกันนะคะก็ทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องโอปอลในการเป็นตัวแทนไทยแลนด์แล้วก็ไปประกวดที่เม็กซิโกก็ให้น้องทำเต็มที่แล้วก็
อืม
enjoy ในทุกๆ moment ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นข้างหน้าไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นพวกเราก็พร้อม
อืม
support น้องเสมอ
โอเค